สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยซึ่งเขียนโดยคุณเปลวสีเงินนะครับคอลัมน์นี้ก็ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิดนะครับวันนี้ตรงกับฉบับวันศุกร์ที่เก้าเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณเปลวให้ชื่อว่าไอ้กันซึ่งหมายถึงอเมริกันหมายถึงสหรัฐอเมริกา ไอ้กันปลอกคอก้าวไกล คงไม่ต้องแปลนะครับว่าปลอกคอก้าวไกลเนี่ยหมายถึงอะไร เนื้อหาใจความเริ่มต้นคุณเปลวบอกว่าอย่างนี้ครับ ตกลงแล้วเนี่ยนะครับ พรรคก้าวไกลเนี่ยสวมปลอกคอไอ้กันหรือยังไงกันแน่ครับ พอพรรคถูกยุบเท่านั้นแหละครับคนที่เดือดร้อนจะเป็นจะตายเนี่ยแทนที่จะเป็นธนาธรซึ่งเป็นนายทุนเงินกู้พรรค แต่กลับเป็นสหรัฐอเมริกาที่ออกมาพล่านทั้งตัวลูกพี่ทั้งองค์กรรับใช้อย่าง ยู เอ็น จนน่าสงสัยนะครับว่า ก้าวไกลกับไอ้กันเนี่ย มันน่าจะมีอะไรทางการเมืองมากกว่าคำว่าเพื่อประชาธิปไตยที่ยกอ้างบังหน้านะครับ เพราะว่าเท่าที่สังเกตเนี่ย ทุกครั้งที่ก้าวไกลพลาดในการเดินเกมกัดกร่อนบ่อนเซาะทั้งในทางกฎหมายและบนท้องถนนเนี่ยนะครับ ทุกครั้งเลย สหรัฐเนี่ย จะต้องแสดงตนประหนึ่งเป็นเจ้าของคอกโดดกาออกมาพิทักษ์หมาของข้าใครอย่าแตะทันที โดดออกมาทันที อย่างศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ยุบพรรคก้าวไกลเมื่อวันที่เจ็ดนี่ก็เหมือนกัน กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา ออกแถลงการหน้าตาเฉยเลยนะครับ ปกป้องแก๊งกัดกร่อนบ่อนเซาะผ่านทางสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยทันที แถลงการโดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาลงชื่อแมทธิวบิลเลอร์ ลงวันที่เจ็ดเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื้อหาของแถลงการมีดังต่อไปนี้ครับ หัวข้อคือกรณีการยุบพรรคก้าวไกลในประเทศไทย เนื้อหาเนี่ยนะครับ สหรัฐอเมริกา มีความกังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไทยในวันนี้ ซึ่งมีคำสั่งยุบพรรคก้าวไกล และตัดสิทธิทางการเมืองของแกนนำพรรคจำนวน สิบเอ็ด คน คำตัดสินนี้เป็นการลิดรอนสิทธิของชาวไทยกว่า สิบสี่ ล้านคนที่ลงคะแนนเสียงให้กับพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และทำให้เกิดคำถามว่าพวกเขา สามารถที่จะเลือกผู้แทนของตนในระบบการเลือกตั้งของไทยได้หรือไม่ คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญยังเสี่ยงต่อการบั่นทอนกระบวนการประชาธิปไตยของไทยและขัดกับความปรารถนาของชาวไทยต่ออนาคตที่มั่นคง และเป็นประชาธิปไตย มีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนอย่างทั่วถึงเสริมสร้างความสมานฉันท์ในสังคมและเป็นองค์ประกอบสำคัญของสถาบันระดับชาติที่เข้มแข็ง สหรัฐอเมริกาไม่ได้สนับสนุนพรรคการเมืองใด แต่ว่าในฐานะพันธมิตรและมิตรใกล้ชิดที่มีความสัมพันธ์อันแนบแน่นยาวนาน เราเรียกร้องให้ไทยดำเนินการเพื่อให้ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างแท้จริง และเพื่อปกป้องประชาธิปไตยรวมถึงเสรีภาพในการสมาคมและการแสดงออก นี่แหละครับแถลงการเนื้อหามันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ทีนี้คุณเปรบอกว่าผมก็อยากจะถามกันทีละประเด็นนะครับหนึ่ง มันโครงการอะไรที่สหรัฐเนี่ย จะต้องมาแส่มากังวลกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญไทยที่มีกับพรรคการเมืองภายใต้กฎหมายของประเทศไทย โครงการอะไรเหรอครับ การยุบพรรคตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคสิบเอ็ดคนเนี่ยมันก็เป็นไปตามตัวบทกฎหมายของไทยที่ใช้กับทุกพรรคการเมืองที่ฝ่าฝืนนะครับอย่าลืมคุณอย่ามั่วสิครับ อย่ามั่วว่าอ้างยุบพรรคแล้วมันจะเป็นการลิดรอนสิทธิคนสิบสี่ล้านคนที่เลือกก้าวไกลมันคนละประเด็นกัน พรรคก้าวไกลเนี่ยยอมรับและก็รับรู้รัฐธรรมนูญและก็กฎหมายอันเป็นกติกาประชาธิปไตยทุกอย่างนะครับยอมรับก่อนถึงได้ลงสมัครรับเลือกตั้ง คนสิบสี่ล้านคนที่เลือกก้าวไกลเข้าสภาไปทำหน้าที่ตามกรอบกฎกติกาของกฎหมายนะครับเขาไม่ได้เลือกให้เข้าไปแก้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองให้คนเนี่ยหมิ่นพระมหากษัตริย์อย่างที่ก้าวไกลเนี่ยเข้าไปทำ แล้วมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยอยู่ในหมวดของความมั่นคงนะครับ อยู่ดีๆนึกคลึ้มขึ้นมาจะไปแก้ตามใจชอบเนี่ยไม่ได้หรอกครับถ้าจะแก้มันก็ต้องแก้ตามช่องที่กฎหมายเนี่ยกำหนดให้เดินกัน แต่ว่าที่ก้าวไกลเสนอที่จะแก้เนี่ยมันไม่ต่างไปจากการยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วก็ไปเขียนใหม่เลยนะครับคือย้ายหมวดลดสถานะพระมหากษัตริย์ลงไปอยู่ในสถานะของประชาชนทั่วไป ใครจะหมิ่นประมาท ใครจะดูหมิ่นหรือใครจะแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ทำได้ทั้งนั้นแหละครับ เพราะว่าตามร่างกฎหมายที่สสก้าวไกลจำนวนสี่สิบสี่คนลงชื่อเสนอเข้าสภาเขียน ให้ยกเว้นโทษได้ ยกเว้นความผิดก็ได้ ยอมความก็ได้ มีโทษก็แค่ปรับเท่านั้นเอง เท่ากับว่าใครอยากจะหมิ่นอยากจะด่าสถาบันเนี่ยยอมเสียค่าปรับนิดหน่อยก็ด่าแล้วก็หยามหมิ่นเล่นได้ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วซ้ำร้ายยิ่งกว่านั้นเนี่ย คือประชาชนหรือรัฐ จะไปร้องทุกข์กล่าวโทษเหมือนกับทุกวันนี้ไม่ได้นะครับต้องให้สำนักพระราชวังหน่วยงานเดียวเท่านั้นเป็นผู้ร้องทุกข์ นี่ไม่ใช่การลดสถานะพระมหากษัตริย์ลงมาเท่ากับประชาชนเท่านั้นนะครับ หากแต่ว่าลดลงไปต่ำกว่าสิทธิ ของประชาชนด้วยซ้ำไป เพราะว่าประชาชนเนี่ยอย่าลืมนะครับเรายังมีสิทธิ์ที่จะป้องกันเกียรติยศของตัวเองด้วยการฟ้องร้องคนที่มาหมิ่นมาหยามเหยียดเราได้ แต่พระมหากษัตริย์ถ้าเป็นฉบับของก้าวไกลเนี่ยไม่ใช่นะครับถูกตัดสิทธิ์นั้นเลยให้เพียงแค่สำนักพระราชวังเท่านั้นเป็นผู้มีสิทธิ์ อีกมุมหนึ่ง กฎหมายของก้าวไกลเนี่ย นอกจากจะลดสถานะพระมหากษัตริย์เพื่อจะได้จ้วงจาบหยาบช้ากันอย่างสนุกสนานเป็นการกัดกร่อนบ่อนเซาะให้เสื่อมลงเรื่อยๆตามหลักจิตวิทยาแล้วเนี่ยนะครับ การที่จะให้สำนักพระราชวังเท่านั้นที่เป็นผู้ร้องทุกข์ได้เนี่ยนั่น เท่ากับเป็นการผลักพระมหากษัตริย์ลงไปเป็นคู่ขัดแย้งลงไปเป็นคู่กรณีไปทะเลาะไปเป็นคู่ปฏิปักษ์กับประชาชนโดยตรง นี่คืออะไรครับ มันคือการกัดกร่อนบ่อนเซาะ สถาบันลึกลงไปให้เสื่อมลงตามลำดับเพื่อง่ายต่อการล้มล้างทำลายในขั้นตอนสุดท้ายดีๆนี่เอง ในเมื่อพระมหากษัตริย์ เท่ากับชาวบ้านคนหนึ่ง นานไปก็เสื่อมคุณค่าในความเป็นองค์พระประมุขไปโดยปริยาย ก็เพราะอย่างนี้นี่แหละครับรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยถึงได้บัญญัติเอาไว้ในมาตราหกนะครับว่าองค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิด มิได้ ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้ มาตราหกเนี่ยบัญญัติเอาไว้อย่างนี้เพราะฉะนั้นร่างกฎหมายที่สสพรรคก้าวไกลสี่สิบสี่คนลงชื่อแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยถึงได้ขัด กับกฎหมายแม่บทซึ่งตอนนี้มีผู้ไปยื่นเรื่องต่อปปชไปแล้วนะครับ นี่แหละครับที่ผมอธิบายคร่าวๆเนี่ยก็หวังว่าท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเนี่ย คงจะไม่ใช่สากกระเบือนะครับ สากกระเบือจนไม่เข้าใจว่าทำไมศาลรัฐธรรมนูญจึงจำเป็นต้องยุบพรรคให้เป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติเอาไว้ แล้วก็ไม่ต้องห่วงหรอกครับว่าคนสิบสี่ล้านคนจะเลือกผู้แทนของเขาในระบบเลือกตั้งได้อีกหรือไม่เนี่ย ห่วงแต่เลือกตั้งประธานาธิบดีในบ้านคุณนะครับ เพราะว่าคนไทยเนี่ยเขาเข้าใจคำว่าเหตุแล้วก็คำว่าผล การยุบพรรคเนี่ยมันเป็นผลนะครับ ผลมาจากไหนผลก็มาจากเหตุนั่นแหละครับคือก้าวไกลแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วยการย้ายออกจากหมวดของความมั่นคงแล้วเขียนใหม่ เขียนให้มันกัดกร่อนบ่อนเซาะสถาบันสู่การทำลายล้างซึ่งมันผิดหลักการมันผิดกฎหมายมันผิดรัฐธรรมนูญ ประเทศไทยเราเคร่งครัดในกฎหมายและตัดสินด้วยกฎหมายนะครับไม่เหมือนกับประชาธิปไตยสหรัฐอเมริกาบ้านคุณละครับที่ตัดสินกันด้วยลูกปืนเนี่ยอย่าลืมสิครับทรัมป์เนี่ยเพิ่งโดนไปหยกๆนะครับ แล้วมองย้อนหลังไปประธานาธิบดีกี่คนแล้วล่ะครับที่เสรีประชาธิปไตยบ้านคุณเนี่ยมันเบ่งบานด้วยลูกปืนเจาะกระบาลประธานาธิบดีครับ เมืองไทยบ้านผมก็ประชาธิปไตยแบบไทยๆนี่แหละครับ ไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อนเหมือนประชาธิปไตยเต็มใบในบ้านคุณนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะกังวลคุณกังวลประชาธิปไตยป่าเถื่อนในบ้านคุณนะครับไม่ต้องเสือกกะโหลกมากังวลบ้านผมหรอก อ่ะประการต่อมาประการที่สอง คุณบอกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ย ไม่ได้ให้การสนับสนุนพรรคการเมืองใด โถพ่อมิลเลอร์เอ้ย ถ้าตับไม่แก่ตุ๊กแกมันก็ไม่ร้องคุณมันก็พันตุ๊กแกนั่นแหละเพราะว่าก้าวไกลเนี่ยมือตีนพวกคุณหรอกถึงได้ออกมาร้องกัน และที่ออกมาเนี่ยก็เท่ากับเป็นการประจานหน้าของตัวเองว่าสหรัฐเนี่ยก็คือหัวหน้าคอกหมา ในเมืองไทยคอกหนึ่งเจ้าข้าเอ้ย ทำไมสนับสนุนพรรคใดมิลเลอร์รู้ไหมครับ เอาเฉพาะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ลงมาเนี่ยมิลเลอร์รู้ไหมว่ามีพรรคการเมืองของไทยเนี่ยถูกยุบไปแล้วกี่พรรค ถ้าเกิดไม่นับอนาคตใหม่ กับพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นขี้ในไส้ของคุณเนี่ย มันยังมีอีกสามพรรคนะครับที่โดนยุบไปแล้วคือพรรคเพื่อประชาชนไทยพรรคไทยรักษาชาติแล้วก็พรรคไทยรักธรรม ในเมื่อคุณบอกว่าคุณไม่สนับสนุนพรรคใดเป็นการเฉพาะเนี่ยนะครับ แล้วไอ้พรรคการเมืองสามพรรคที่โดนยุบไปเนี่ยโฆษกไปอมสากอยู่ที่ไหนล่ะครับทำไมไม่ออกแถลงการณ์เหมือนกับตอนอนาคตใหม่เหมือนกับตอนก้าวไกลถูกยุบล่ะครับทำไม ประการที่สามครับที่บอกว่าสหรัฐอ้างความเป็นมิตรอ้างว่าปกป้องประชาธิปไตยและเสรีภาพเนี่ย ไอ้มิตรอย่างคุณเนี่ย เขาเรียกว่ามิตรหาประโยชน์อ้างเพื่อปกป้องประชาธิปไตยแล้วก็เสรีภาพขอโทษครับ ขอยักไหล่ยิ้มหยันหน่อยนะครับ สมัยรัฐบาลสฤษดิ์รัฐบาลถนอมเผด็จการชัดๆแต่เป็นเพราะว่าอยู่ในโอวาทของสหรัฐไม่ใช่เหรอครับยกประเทศให้เป็นฐานทัพไอ้กันไปรบกับเวียดนามเป็นสิบสิบปี แล้วคุณเคยพูดสักคำไหม ว่าไทยเนี่ยไม่เป็นประชาธิปไตย เคยพูดสักคำไหมว่าไทยเนี่ยไม่มีเสรีภาพแต่มันตรงกันข้ามเลยคุณเนี่ยจูบจำปีพร่ำชื่นชมไทยว่ามหามิตรและปฏิวัติกี่ครั้งมีสักครั้งหนึ่งไหมครับที่สหรัฐเนี่ยไม่พยักหน้าให้ทำครับ ตอนที่ได้ประโยชน์ก็ยกให้ไทยเนี่ยเป็นมิตร แล้วก็บอกว่าเป็นประชาธิปไตย แต่พอไม่ได้ประโยชน์ไทยไม่ยอมเป็นเมืองขึ้นเหมือนกับสมัยก่อนก็ประณามว่าไทยเนี่ยไม่เป็นประชาธิปไตย แค่นั้นยังไม่พอนะครับแถมยังเล่นการเมืองชักใยอยู่ใต้ดินหวังจะล้มล้างปูทางให้พรรคการเมืองในอุ้งตีนเนี่ยได้มีอำนาจขึ้นมาจะได้เข้ามาใช้ไทยเป็นฐานสู้กับจีน เอาเท่านี้พอครับเรื่องประชาธิปไตยที่เหมือนกันแต่ต่างกันเดี๋ยวเอาไว้บันหลัง สหรัฐเนี่ยมันประชาธิปไตย ในระบอบประธานาธิบดี แต่ของไทยเนี่ยนะครับเราเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เราใช้กฎหมายแบบลายลักษณ์อักษร ผู้พิพากษาเท่านั้นแหละครับที่จะทำหน้าที่ทั้งการพิจารณาและก็การพิพากษาคดีทั้งปัญหาข้อเท็จจริงและก็ปัญหาข้อกฎหมาย แต่ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยใช้แบบจารีตประเพณีด้วยความที่ไปแย่งแผ่นดินเข้ามานะครับ กฎหมายมันก็เลยต้องย้วยไปตามจารีตประเพณีของแต่ละถิ่นแต่ละถิ่นในระบบที่เรียกว่าลูกขุน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็อยากจะบอกสหรัฐกับยุโรปแล้วก็ขบวนการยิวไซออนิสต์นะครับว่าเอาอย่างนี้นะครับ ตีนใครก็ตีนมันครับอย่าเสือกเอาเกือกของคุณเนี่ยมายัดใส่ตีนผมเลยนะครับ